ว่ามีความเกี่ยวเนื่องเพราะครูบาเคยไปนั่งปกให้หลวงพ่อสองครั้ง
อืม
แล้วก็แม้แต่หลวงพ่อเสียเนี่ยครูบาก็เป็นหนึ่งในสี่พระเกจิ
อืม
ที่เข้าไปเผาหลวงพ่อคูณเผาจริงๆเผาข้างข้างในเตา
อืม อืม
เข้าใจไหมเออเข้าไปเผาก่อนก่อนที่เขาจะเผานกหัดเนี่ยต้องเข้าไปเผาก็มีตอนตอนนี้ก็หนึ่งสมเด็จธงชัย
ครับ อะฮะ ครับ
ตอนนั้นมีตอนตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จตอนนี้เป็นสมเด็จแล้ว
อะฮะ ครับ
เราก็มีหลวงพ่อโกวิท
อืม
ตอนนี้เป็นเจ้าคุณโกวิทที่โคราช
ครับ อา
แล้วก็มีอาจารย์สุริยัน
ครับอ๋อ
ตอนนี้ก็เป็นเจ้าคุณ
อา วัดป่าวังน้ำเย็น
วัดป่าบางน้ำเย็นแล้วก็มีครูบาที่เข้าไปจุดข้างในแล้วก็นอกนั้นก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการทหารผู้ว่าแล้วก็อธิการบดีมหาลัยที่มุดกันเข้าไปลูกศิษย์
อ๋อ อ๋อ ครับ
ไม่กี่คน
อืม อืม
ที่ได้เข้าไปร่วมพิธีเผาหลวงพ่อข้างใน
ครับ อืม
ก็ครูบาก็นับถือหลวงพ่อมาก
ครับ
ก็เป็นต้นแบบของพระผู้ให้ ใครจะว่าอะไรท่านไม่สนนะโยม
อืม ครับ อืม
เข้าใจไหมครูบาชอบประโยคหนึ่งนะท่านหลวงพ่อคูณท่านที่ตอนนั้นสุทธิชัยหยุ่นถามท่านอะ
ครับ อะฮะ
หลวงพ่อหลวงพ่อสร้างวัตถุมงคล
อืม
อ่าอันพ่อรู้ไหมมันทำให้คนงมงาย
อา
หลวงพ่อบอกว่ากูรู้ก่อนมึงก็แต่ปีมะโวนู่นแล้วแต่ถ้ากูไม่ทำอ่าอ่ากูทำเพราะกูคิดว่าได้เงินมาทำบุญช่วยโรงเรียนโรงพยาบาล
อะฮะ อืม อืม
ช่วยทำสาธารณประโยชน์ช่วยชาวบ้านถ้ากูไม่ทำหรือว่ามึงจะทำ
อืม อืม
นักข่าวอึ้งเลยนะ
อะฮะ
นักข่าวอึ้งเลยฟังโอ้โห
อ้อ ครับ
เออแต่ว่า
อืม
มันก็เหมือนกับบางทีอ่าอย่างน้อยก็มันก็เป็นสำหรับที่ยึดเหนี่ยวสำหรับอีกหลายคน
ครับ
หลายคนไม่ต้องใช้หลายคนก็ต้องใช้โยม
อืม ครับ
เข้าใจไหม
อืม
เออบางคนเข้มแข็งก็ไม่ต้องใช้อะไรแล้วบางคนยังไม่เข้มแข็งจิตใจยังต้องการที่พึ่งก็อย่างน้อยก็ยึดพระเป็นที่พึ่งเออมีอะไรก็ยึดพระหลวงพ่อช่วยด้วยครูบาช่วยด้วยหลวงปู่ช่วยด้วยหลวงพี่ช่วยด้วยเออหรือว่าเออพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสนะที่พึ่ง
อืม ครับ อืม
ก็ยังเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในนุสติสิบโยม
อืม
ก็ไม่ได้ผิดอะไรโยมเข้าใจไหมเออมันก็ยังเป็นวัตถุมงคลดีกว่าวัตถุอัปมงคลนะโยม
ครับ อืม อาใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม เออ
อา
นั่นแหละแล้วนี้ก็มีหลวงพ่อสด
อืม
หลวงพ่อสดหลวงปู่ทิม
อา หลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิม
วัดละหารไร่
วัดละหารไร่นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อพุทธทาส
หลวงพ่อเงิน ครับ พุทธทาส
อ่านี่หลวงปู่ทวด
อา หลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่น แล้วก็มีหลวงหลวงพ่อคล้ายประชาสิทธิ์
หลวงพ่อคล้าย
หลวงพ่อ จรัญ
อ่าฮะ
หลวงปู่แหวน
หลวงปู่แหวน
อ่าเนี่ยแล้วก็มีครูบาศรีวิชัย
ฮะ ครูบาศรีวิชัยอ๋อ
อ่า คนมาก็ได้กราบไหว้ไปทั้งทั้งหมด
นะฮะ ครับ
อ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่า ข้างบนมีลูกแก้วแก้วจุยเจียลูกนี้
ครับ
แทนด้วยแก้วจักรพรรดิ
อืม
อ่าของพญาจักรพรรดิราช
ครับ
ใครมาที่ฐานอะไรก็ค่อยสมปรารถนาทุกอย่าง
ครับ
ก็ออกแบบตาม คติความเชื่อล้านนาพระพุทธเจ้าอยู่ในโขงปราสาท
อืม
อาสนา หมายถึงความร่มเย็นเป็นสุขนำ เหมือนกับเราทุกคนนะอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ อืม
แล้วออกแบบให้เป็น มีพระเจ้าห้าองค์แทนด้วยภัทรกัปนี้ แล้วก็แทนด้วยอดีตปัจจุบันอนาคตอดีตก็คือพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่อุบัติมาแล้ว ในพระไตรปิฎกบอกว่า หาที่สิ้นสุดไม่ได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าพุทธเจ้าองค์แรก
ครับ
ต้นกับต้นกันก็คือสมเด็จองค์ปฐม
อืม
ต้องมีองค์ปฐมก่อนต้องมีองค์แรกก่อนหลังจากนั้นมีอีกเยอะแยะมากมายนับไม่ได้
ครับ อืม
เท่ากับมหาสมุทร เม็ดทรายในมหาสมุทรทั้งสี่ทั้งแปดก็เยอะแยะมากมายมันนับไม่ได้โยมครูบาก็เลยใส่เป็นรูปพระองค์เล็กๆเล็กๆเล็กๆนับไม่ได้เหมือนกันโยม
อืม
เออ เห็นแล้วป่ะ
ฮะ
เป็นพระเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
อันนี้แทนด้วยอดีตของพุทธเจ้า พระเจ้าห้าพระองค์แทนด้วยพระทักกัปนี้แทนด้วยปัจจุบัน
อ๋อ ครับ ครับ
เหลืออีกหนึ่งองค์คือพระศรีอริยเมตไตร
อืม
ในอนาคตที่จะอุบัติต่อจากพระทักกัปนี้มีเก้าองค์นะ ที่เขาบอกอนาคตตะวงสิบพระองค์อ่ะเพราะว่ากัปนี้ยังไม่หมดไงเหลืออีกหนึ่งองค์
ครับ
คือพระศรีอริยเมตไตร เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
อนาคตก็คือนี่ตั้งแต่พระศรีอริยเมตไตรมานะว่า
ฮะ
พระศรีอริยเมตไตร
ครับ
อันนั้นโพธิสัตว์ทั้งหลายสิบพระองค์
ครับ
เนี่ยก็จะมีรายชื่อแต่ละองค์แต่ละองค์
อ๋อ
แม้แต่พญามารก็จะเป็นองค์ที่สี่
ครับ
คือพระธรรมสามีโพธิสัตว์เนี่ยไปจนถึง
อืม
ช้างนาราคีลิงช้างป่าเลไลไปเป็นพุทธเจ้าในอนาคต
อืม
ก็แทนด้วยอดีตปัจจุบันอนาคต
อืม
แล้วก็ที่สำคัญโยมนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนนั่งในท่ามกลางของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อืม
ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ครูบาก็ออกแบบเอาความเชื่อของล้านนามาใส่
อ๋อ
เขาบอกว่า ตัวทรง ครูบาเอามาจากธรรมสี ธรรมสีทางเหนือ
อืม
จะแป่งลายเครือดวงดอกเกี้ยวกอดไก่สิงหมอบไม้มามีตังคีรีเถื่อนถ้ำคุดนักน้ำมังกร ลูกม้าอัสดรหงตัวมีปีกขึ้นฟ้องฟีกเนี่ยเห็นไหมหงตัวมีปีก
อ่า
ม้าอัสดรมี บีอัน บีเบอร์สอดบิดตอม บีเบอร์บี้ก็คือ
อา
แมลงกัมบี้แมลงบ๊อบแมลงปอ
กัมบี้กัมบี้
ครับ
เบอร์ก็คือผีเสื้อ
อืม
บีเบอร์สอดเป็นตอมเสาคมยอมอันประดับด้วยแก้วประดับด้วยแก้วเรืองล่ามแล้วด้วยคำแดงคำแดงนี่ก็คำแดงป่องไปแสงด้วยโกรธงามสารโลดลังสีลูกขมณีตังแต่งตังสีแจงจตุลารูปนางฟ้าหยาดกลางหาว
อืม
ครับ
รูปนางฟ้ารูปเทวดาหยาดกลางหาวเห็นหรือเปล่าเนี่ย
อืม
รูปนางสาวใส่สร้อยไข่หิ่งห้อยใบลมีตังตุงใจจอดจ้างยายหยาบหลาบข้างชัดคำขาวแขเขียวดำแดงด่างเลื่อมยายหยาบยายตามขาวเขียวดำแดงด่างเลื่อมคือเอามาจากทำหมดละ
ครับทุกตรงมี detail ของมันนะครับ
เออ มันมี detail ของมันนี่ก็เพิ่งมาอีกหลวงหลวงปู่ดูเห็นไหม
อืม ครับ
ผมดูผมว่าไปอยู่ครับ
หลวงปู่ดู หลวงปู่ดูเดี๋ยวเขาจะจัดวางอ่าหลวงปู่
อ๋อ อ๋อนี่มาล่าสุด
เพิ่งมาล่าสุดมีลูกศิษย์หลวงปู่
อา
เป็นปูนาคครับ
บอกว่าเอ๊ะขาดหลวงปู่ก็เลยอยากให้หลวงปู่มาอยู่ที่นี่สาธุก็เลยเดี๋ยวเขาจะจัดวาง
หลวงปู่ดู่ ครับ ครับ
อ่าในรูปเหมือนครูบาอาจารย์
ครับ
อ่า
อืม
นั่นแหละครูบาคือมันไม่ได้แค่เราไหว้พระสวดมนต์อย่างเดียวบางทีเราก็ถือว่าได้เอาสิ่งที่เรามีอย่างน้อยได้คิดมันบางทีมันแม้แต่วัดเนี่ยออกแบบเองคิดเองแต่ว่ามันก็มาจากภูมิธรรมที่เรามีอยู่แล้วฝากเป็นเรื่องราวไว้เขาเรียกว่าวัตถุธรรมวัตถุเนี่ยทุกอย่างในวัดเนี่ยครูบาสามารถอธิบายได้หมดเพราะว่ามันเป็นวัตถุธรรมมันเป็นปริศนาธรรมที่ครูบาฝากไว้เข้าใจไหม
ครับ
แล้ววันหลังเราจะเขาอาจจะมี คิว อาร์ code
อืม
อ่าติดไว้
อืม
มีคำที่ครูบาอธิบายเนี่ยโยมอยากรู้เอ๊ะมันคืออะไรโยมก็ไปสแกน
อืม อืม
คิว อาร์ code
อืม
แล้วโยมไปกลับไปโยมอยู่ในรถโยมก็เปิดดู
อืม
อ่าไปอ่านครับใช่เข้าใจหรือเปล่า
ก็จะได้รู้เรื่องทั้งหมด อืมครับ
นะ
ครับ
มันเป็นปริศนาตั้งแต่หน้าวัดมาแล้ว
อืม
ได้ครับกว่าโยมถ้าจะหมดถ้าเดินขึ้นมาทั้งหมดโอ้โหยาว
ยาว
แม้แต่ข้างหน้านี้ยังไม่เคยเห็นนะ
ครับ
อยาก
อาโอ้
ข้างหน้าข้างหน้าไปแล้ว
ไปแล้วนะ
ไป
ที่ที่เดินขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อสวนป่าหิมพานต์ดูหรือยัง
อ่า ดูแล้วค่ะ
โอ้สวย
แต่ในนี้ตอนแรกเอ๊ะ
<laughs> ครับ อา
อ่า
ท่านให้เข้าไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้
อันเขาปิด
<chuckles>
เข้า
ตั้งแต่สี่โมง
อ
ค่ะ
เพราะว่าพระจะทำวัดเมื่อกี้ที่เราสวดกันตรงนั้นพระยังทำวัด
า
ยังอ๋อ
อยู่ในนี้
อ๋อ ครับ
วัดวัดนี้เรื่องทำวัดอ่าก็ต้องตอนเช้าก็สี่โมงครึ่งตี
อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
อืม
สี่ครึ่ง
ครับ
ค่ะ
เราเราใกล้ชิดพระครูบาที่สุด
ตีสี่ครึ่งตอนเย็นก็หกโมง
อ๋อ
อืม
อ่าเขาก็จะมีทำวัดตลอดได้ยินเสียงสวดมนต์ตลอด
ครับ
เข้าใจให้เป็นวัด
อ๋อ
อา
แม้แต่เข้าพรรษาเนี่ยก็มีสวดวันละสามรอบ
ค่ะ
มีมีเช้ามีกลางวันและมีกลางคืน
ค่ะ
อืม
สวดกรรมฐานนั่งสมาธิ
อืม
ถ้าช่วงไหนครูบาไม่เหนื่อยเยอะโยมแค่สวดอย่างเดียวก็เกือบสองชั่วโมงแล้ว
อืม
ทั้งนั่งสมาธิอะไรก็เกือบรวมแล้วสามชั่วโมง
ค่ะ
แล้วไม่ได้ทำแค่ปีเดียวนะโยมทำมายี่สิบกว่าปีแล้วทำจนเป็นวัด
อืม
เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมามาทำกันสมัยนี้ไม่ใช่ทำมาตลอดทำมาตลอดทำมาตลอดไม่ได้มีแค่พระอย่างเดียวก็มีฆราวาสมีโยม
มานั่งด้วย
ชักมานั่งด้วย แล้วก็อย่างปีหนึ่งอ่ะวัดเนี้ยเดือนมกราเนี่ยบวชพระ ปีละ บางปีสามร้อยรูปบางปีสองร้อยรูป
อืม
บางอย่างปีนี้ร้อยห้าสิบรูปนะต้นต้นปีมกราที่ผ่านมา
อืม ครับ
ค่ะ
ชีพราหมณ์ก็ร้อยกว่าคน
อ๋อ
อืม
คนมาปฏิบัติธรรมเฉพาะถือศีลในวัดเนี่ยอ่าอย่างแค่เดือนมกราอย่างเดียวก็เกือบสามอ่าประมาณสามร้อยหรือมากกว่าสามร้อยคน
ค่ะ
อืม
ทั้งพระทั้งโยมนะ
ครับ
โอ
นะ
้
เราก็คิดว่านอกจากสร้างวัตถุแล้วก็สร้างบุคลากรไปด้วย
ค่ะ
ก็สร้างวัตถุสร้างบุคลากรก็ทำสาธารณประโยชน์ไปด้วย
ค่ะ
อืม
เข้าใจไหมให้เกิดประโยชน์ทั้งหลายๆฝ่าย
อืม
ความเหนื่อยเป็นของครูบา
อืม
อืม
แต่ไม่มีอะไรเป็นของครูบา
ค่ะ
งานเยอะขึ้นแรงน้อยลงโยมเยอะขึ้นเวลาน้อยลงทุกอย่างในชีวิตเยอะขึ้นหมดแต่ว่าชีวิตเราน้อยลง
อืม
ว่าสร้างแทบตายตายวันนี้พรุ่งนี้ก็มีเจ้าวาดใหม่แล้ว
อืม
ไม่อยู่วันเดียวพรุ่งนี้เจ้าวาดใหม่ก็มา
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำไว้มันจะอยู่อีกร้อยปีเป็นพันปี
อืม
เป็นมรดกธรรมที่เรา ได้ฝากไว้กับโลกใบนี้
อืม
เข้าใจไหมถ้าทำให้ตัวเองไม่ต้องทำอะไรเยอะอยู่เฉยๆก็สบายแล้ว
ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ไม่เคยได้ทำอะไรตัวเองเลย มีแต่โรงเรียนโรงพยาบาลวัดบ้านอำเภอชุมชนวัดพี่วัดน้องวัดหลุมวัดบนการศึกษากู้ภัยสาธารณประโยชน์ เยอะกว่างานในวัดอีก
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ค่ะ
เออทำหลายอย่างบางทีก็ บางถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะโยม บางทีก็เบื่อเบื่ออยากพักหลายครั้งอยากหยุดหลายครั้งแล้วแต่ว่า คิดว่ามันเป็นประโยชน์เราให้หนึ่งคนอาจจะมีคนได้ร้อยคนพันคนหมื่นคนครูบาเลือกมาแบบนี้เลือกที่เป็นผู้ให้
ค่ะ
เข้าใจไหม
อืม ครับ
เหนื่อยบางทีก็บ่นอาจจะบ่นได้วันสองวัน มันอาจแต่ว่ามันก็มีกำลังใจที่เดินต่อไป บางทีท้อนะท้อหูท้อแต่ว่าพอสุดท้าย สิ่งที่เราทำเรามองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ใครว่าอะไรเราไม่สนนะแต่เราคิดถึงประโยชน์ว่ามันเกิดประโยชน์จริงๆเราก็จะทำเข้าใจไหม
ค่ะ
อืม
เออนะเขาบอกว่าท้อได้
ครับ
แต่แต่แต่ให้ท้อเทียมอย่าท้อแท้
เหมือนคุณนุชาเลยคุณนุชาบางวันก็
อืม
เออ
ท้อ
ท้อท้อสักวันสองวันพอละโยม
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ยังไงเราก็ต้องเดินต่อเข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ไหม
ค่ะ
ครับ